สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมสวนทุเรียน เล็กๆนะครับ ปลูกไว้ได้ 2 ปีเกือบ 3 ปีนะครับ ซื้อต้นเล็กมาปลูกนะฮะก็เลยโตช้าหน่อย นะครับ อันนี้เป็นก้านยาวนะครับ หรือที่เขาเรียกก้านยาวทรงหวดนะครับ ต้นนี้นะฮะ ใบพอใช้ได้เขียวอยู่นะครับ ส่วนคู่กันนี่เป็นหมอนทองนะฮะ เป็นหมอนทอง นะครับ เพิ่งใส่ปุ๋ยเสร็จนะครับ เลยให้ พี่ๆน้องๆนะครับ ได้ชมกันนะครับ นะครับ นี่ก็ปลูกแซมๆไว้นะฮะต้นไหนตายก็ เอาต้นใหม่มาปลูกนะครับ กลุ่มนี้จะเป็น หมอนทองนะฮะ ทุเรียน กำลังโตครับ ต้นนี้จะเป็นมูซานคิงนะฮะ ใบมันจะออกเหลืองๆหน่อย ใบไม่ค่อยสมบูรณ์ นะครับ นี่นะครับ สวนเล็กๆนะครับ แต่ปลูกหลายสายพันธุ์อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นหมอนทองนะฮะ เป็นหมอนทองอันนี้น่าจะเป็นของแท้มั้งฮะใบเหลืองๆออกทองทอง โตแล้วนะฮะต้นโตไม่เท่ากัน ปลูกคนละครั้งปลูกคนละที นะครับ มาสวนเมื่อไหร่ก็ซื้อมาปลูกไปเรื่อยนะครับ กำลังงามนะครับ ต้นนี้เป็นกบชายน้ำนะครับ เป็นกบชายน้ำ นี่เป็นต้นเงาะนะฮะ เงาะปีนี้นึกว่าจะได้ลูก ออกดอกมา ปรากฏว่าร่วงหมดเลย นะครับ นี่ก็เป็นก้านยาวนะครับ ก้านยาวต้นนี้ต้นใหญ่นะ ชมสวนนะครับ ชมสวนทุเรียนปราจีนจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ปลูกทีหน่อยนะฮะ ปลูกที ชมสวนทุเรียนนะครับ นี่ อันนี้ก็มูซานคิงนะต้นนี้ เป็นมูซานคิง ต้นไม้ใหญ่ๆ ยังไม่ได้ตัดออกเลย ต้องเวลาว่างนะหาแรงงานมาตัด ต้นนี้ก็ได้แล้ว2 เมตรกว่าเกือบ3 เมตร นะครับ ที่เห็นเป็นสแลนกลางอยู่นั้นเป็น ปลูกใหม่นะครับ ปลูกใหม่นะ สวนนี้ให้น้ำโดยระบบโซลาร์เซลล์นะครับ นู่นแผ่นโซลาร์เซลล์อยู่ตรงนู้นนะฮะข้างๆบ่อน้ำนะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะครับ จะพามาดูการให้น้ำแบบโซลาร์เซลล์นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ